ครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับมลพิษทางเสียงนะครับ วีคที่หนึ่ง ครับสำหรับสไลด์แรกนะครับ What is noise pollution หมายถึงนะครับ เสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญ และเกินขีดความสามารถ ที่ประสาทจะได้รับครับ แหล่งกำเนิดเสียงนะครับ หนึ่ง เสียงจากธรรมชาติได้แก่ ฟ้าร้อง ลมพัด เสียงภูเขาไฟระเบิดครับ สอง นะครับ เสียงจากสัตว์ จะก่อให้เกิดความรำคาญ เช่น สุนัขเห่าหอน สุนัขกัดกัน สาม เสียงที่เกิดจากมนุษย์นะครับ เป็นเสียงจากสถานประกอบการต่างๆ และเสียงจากยานพาหนะชนิดต่างๆครับ ครับสไลด์ต่อมานะครับ ความสามารถในการรับฟังเสียงของมนุษย์นะครับ แบ่งออกได้เป็น สาม หัวข้อดังนี้ครับ หนึ่ง หูสามารถฟังเสียงได้ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง สองหมื่น เดซิเบล เอ สอง ความถี่ของเสียงพูดอยู่ระหว่าง ห้าร้อย ถึง สองพัน เฮิรตซ์ และ สาม ความดังของเสียงมีหน่วยเป็นเดซิเบล เอ ครับ ครับ สไลด์ต่อมานะครับ ระดับเสียงที่เราได้ยินเป็นประจำนะครับ ประเภทของเสียง และความดังของเสียงเดซิเบล เอ นะครับ เสียงลมหายใจ สิบ เดซิเบล เอ เสียงน้ำหยดจากก๊อก ยี่สิบ เดซิเบล เอ เสียงกระซิบ สามสิบ เดซิเบล เอ เสียงตู้เย็น สี่สิบ เดซิเบล เอ เสียงดนตรีจากวิทยุเบาๆ ห้าสิบ เดซิเบล เอ เสียงการสนทนาธรรมดา หกสิบ เดซิเบล เอ เสียงจากเครื่องตัดหญ้า เจ็ดสิบ เดซิเบล เอ เสียงรถยนต์ แปดสิบ เดซิเบล เอ เสียงรถบรรทุก เก้าสิบ เดซิเบล เอ เสียงขุดเจาะถนน หนึ่งร้อย เดซิเบล เอ เสียงในโรงงานอุตสาหกรรม หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เอ เสียงค้อนเครื่องปั๊มโลหะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล เอ เสียงเครื่องบิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เดซิเบล เอ ครับ ครับ มาตรฐานระดับเสียงนะครับ หนึ่ง มาตรฐานระดับเสียงโดยทั่วไป กรมควบคุมมลพิษได้กำหนดมาตรฐานระดับเสียงโดยทั่วไป ระดับเสียงเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เกิน เจ็ดสิบ เดซิเบล เอ และมีค่าสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบล เอ ครับ และส่วนองค์การอนามัยโลกกำหนดระดับเสียงเฉลี่ย แปด ชั่วโมง ไม่เกิน เจ็ดสิบแปด เดซิเบล A ครับ สอง นะครับ มาตรฐานระดับเสียงจากการจราจร ยานพาหนะทางบก กระทรวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม สองพันห้าร้อยสามสิบหก กำหนดให้ระดับเสียงรถยนต์และรถจักรยานยนต์ หนึ่ง นะครับ วัดที่ระยะ เจ็ดจุดห้า เมตร ต้องไม่เกิน แปดสิบห้า เดซิเบล A สอง นะครับ วัดที่ระยะ วัดที่ระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย เดซิเบล A ยานพาหนะทางน้ำนะครับ กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กำหนดให้วัดระดับเสียง เรือจอดอยู่กับที่และเกียร์ว่าง หนึ่ง นะครับ วัดที่ระยะ ศูนย์จุดห้า เมตร ต้องไม่เกิน หนึ่งร้อย เดซิเบล A ครับ ครับ สำหรับสไลด์ต่อมานะครับ ก็จะต่อกัน สาม มาตรฐานระดับเสียงโรงงานอุตสาหกรรม มาตรฐานของ ไอ โอ เอส กำหนดให้ชั่วโมงทำงาน แปด ชั่วโมง ระดับความดังเสียงไม่เกิน เก้าสิบ เดซิเบล A ถ้ามีระดับความดังเสียงเพิ่มขึ้น น้อยกว่า สาม เดซิเบล A ต่อชั่วโมง การทำงานลดลงครึ่งหนึ่ง เช่น ระดับความเสียงดัง เก้าสิบสาม เดซิเบล A ทำงานได้ไม่เกิน สี่ ชั่วโมงครับ ครับ ระดับเสียงต่อเวลาการทำงานนะครับ ระดับความดังเสียง เดซิเบล A และระยะเวลาที่อนุญาตให้ทำงานต่อวันนะครับ แปดสิบห้า เดซิเบล A สิบหก ชั่วโมงครับ เก้าสิบ เดซิเบล A แปด ชั่วโมงครับ เก้าสิบห้า เดซิเบล A สี่ ชั่วโมงครับ หนึ่งร้อย เดซิเบล A สอง ชั่วโมงครับ หนึ่งร้อยห้า เดซิเบล A หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล A สามสิบ นาที หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบล A สิบห้า นาที จะเห็นได้ว่าไอระยะเวลาที่อนุญาตให้ทำงานต่อวัน จะลดลงครึ่งหนึ่งอยู่อยู่ตลอดครับ ครับ ระดับเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงประเภทต่างๆนะครับ เสียงจากจราจรทางบก หกสิบห้าถึงเก้าสิบห้า เดซิเบล A จราจรทางอากาศ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบห้า เดซิเบล A จราจรทางน้ำ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล A แหล่งชุมชนเมืองตลาด หกสิบถึงเจ็ดสิบ เดซิเบล A โรงงานอุตสาหกรรม หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล A การก่อสร้าง หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบล A อู่ซ่อมรถและเครื่องจักรกล เก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยสิบ เดซิเบล A ครับ ครับสำหรับผลกระทบจากมลพิษทางเสียงนะครับ หนึ่ง อันตรายต่อระบบการได้ยินครับ เกิดอาการหูอื้อชั่วคราว หรือถ้าดังมากอาจทำให้หูหนวกได้ สอง ทางด้านจิตใจเกิดความรำคาญ หงุดหงิด นอนไม่หลับ สาม รบกวนการติดต่อสื่อสาร สี่ ลดประสิทธิภาพการทำงาน ห้า อันตรายต่อสุขภาพ เช่น แผลในกระเพาะอาหาร และปวดศีรษะเป็นต้นครับ ครับ เวลาแห่งความเงียบภายในอาคาร กองทุนสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม มูลนิธิสิ่งแวดล้อมไทยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการทำกิจกรรมนะครับ ครับ ตั้งแต่สามทุ่มถึงเจ็ดโมงนะครับ นอนพักผ่อน แล้วก็จะมีระดับเสียงอยู่ที่ สามสิบห้า เดซิเบล เอ ครับ ต่อมานะครับ เจ็ดโมงถึงเก้าโมง เดินทางจากบ้าน ระดับเสียงอยู่ที่ เจ็ดสิบ เดซิเบล เอ ครับ และตั้งแต่ เก้าโมงถึงห้าโมง เป็นช่วงการทำงานนะครับ ที่อยู่ที่ ห้าสิบห้า เดซิเบล เอ ตั้งแต่ ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม เดินทางกลับบ้าน เจ็ดสิบ เดซิเบล เอ และ หนึ่งทุ่มถึงสามทุ่ม เป็นเวลาครอบครัว สี่สิบห้า เดซิเบล เอ ครับ ครับ การป้องกันอันตรายจากมลพิษทางเสียง หนึ่ง ลดความดังของเสียงลง สอง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีเสียงดังเกินกำหนด สาม ใช้เครื่องป้องกันเสียง สี่ ใช้การควบคุมทางด้านวิศวกรรม เช่น บำรุงรักษาเครื่องยนต์ สร้างวัสดุกันเสียของเสียง ห้า ปลูกต้นไม้เป็นจำนวนมากครับ ครับ และผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ